ตัสสะภะคะวะโต สารสมิงพระพุทธคุณังอิสารสมิงพระธรรมเมตังอิสารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพปริตาปฏิกมันตุโภตานิโส
แล้วถ้าไม่เชื่ออีกอ่ะ ถ้าไม่เชื่อก็เอาไปฆ่าเลย เพราะว่าจะเสียสถาบัน ว่าฆ่าโดยอริยวินัยก็คือไม่ว่ากล่าวตักเตือนปล่อยเลย เหมือนเทวทัตนะโยม เทวทัตพอออกจากพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้า ถ้าในภาษาเราอาชาอาชีพของแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพของโพธิสัตว์โยม โพธิสัตว์มีคุณธรรมสี่ข้อโยมที่จำไว้ดีนะโยมสุทธิ ปัญญา เมตตาขันติโยม ขอขอให้มีสิ่งเหล่านี้ไว้อยู่เรียกว่าภาวนาได้ทุกวันว่าเราจะเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกนี้ เราจะเป็นผู้ที่เจริญที่สุดในโลกนี้เราจะเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลกนี้ อาตมาชอบที่หลวงปู่พุทธทาสพูดไว้ว่า ธรรมะเนี่ยมันจะทำให้คน หูตาสว่าง ท่านบอกว่าการสร้างโรงพยาบาลไม่ใช่กุศลสูงสุดโยม การสร้างโรงเรียนก็ไม่ใช่กุศลสูงสุด แล้วอะไรคือสิ่งที่เป็นกุศลสูงสุด ธรรมะไงโยม เหมือนกับท่านองค์ วันมหิดลใช่ไหมท่านบอกว่าต้องให้คนได้รู้ธรรมะกัน บ่ายม้วย บ่ายยังลื่นเดินกายเย็นดับที่ไหน เย็นยังดอกลูกด้วย ค่ำม้วยดับสูญ โยม